เอาการสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะเอาสำหรับในลาวพัฒนาของเรานะครับผมในงวดที่ผ่านมานะกันน่าเสียดายมากนะครับเนาะคู่เด่นนะครับของเรานะครับผมกลับมาอยู่แต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับ ในคู่เด่นของเราเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะก็ไปที่17คู่นะครับเนาะมันมี82นะครับแต่ว่าเลขผมไปออก28นะครับเนาะนะครับในตัวเด่นของเราก็ไปที่8กับ0ก็มา8นะครับมา8นะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ ก็ออกไปที่17คู่นี่ก็เข้าไปที่คู่เด่นแต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับ ในหลักหน่วยของเฮาหลุดในงวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่าการโดนๆมันจะหลุดแค่นึงนะครับเนาะแต่ว่านะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะเฮาสิเปลี่ยนระบบใหม่นะครับเนาะในงวดนี้เราจะเปลี่ยนระบบใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับเฮาสิใส่ระบบแต้มนะครับ ในระบบแต้มนี่นะครับเนาะในแต่ก่อนในเฮาก็เคยใส่มานะครับ เฮาใส่เคยใส่มาในระบบแต้มนี่เฮาใส่มาปีหนึ่งนะครับในปี666นะครับปี66เขาใส่ระบบแต้มนะครับเนาะแล้วปี67นี่เขาใส่ระบบหลักสิบหลักหน่วยนะครับเดี๋ยวเขาสิมาใส่ระบบแต้มอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะระบบแต้มนะครับเนาะนะครับระบบแต้มนี่นะครับก็กระยืนไปที่แต้มนะครับเนาะเพราะว่าแต้มเนี่ยมันกระเดินดีนะครับเนาะนะครับในแต้มนะครับเนาะนี่ก็เป็นแต้มสูตรที่1สูตรที่1นี่เดินมาเป็นร้อยงวดแล้วนี่ก็คือในสูตรที่1นะครับคือแต้มเนาะนะครับแต่ก่อนนี่เขาจะใส่แต้มนะครับเป็นหลักนะครับเขาจะใส่แต้มเป็นหลักเนาะนะครับแต่ก่อนเราจะใช้แต้มเป็นหลัก นะครับการเดินของแต้มนี่จะเดินแบบนี้นะครับเนาะในสูตรที่1นี่คือแต้มสูตรที่1มันก็จะเดินเข้าบนล่างแบบนี้นะครับ เดินเข้าบนล่าง แต้มนะครับสำหรับแต้มนี่ค่อนข้างที่สีแน่นอนนะครับเนาะแต้มนี่เดินดีมากนะครับ แต้มนะครับ ในสูตรที่1นะครับ ในสูตรที่1แล้วก็เดินมานะครับ111งวดนะครับเนาะแล้วก็งวดนี้เป็นงวดที่112นะครับ ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะให้แต้มตัวนี้ก็เข้าบนล่างนะครับเข้าบนล่าง นะครับ97ไปที่แต้ม6 28ไปที่แต้ม0นี่คือระบบแต้มนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วนะครับแต้มสูตรที่1ได้ไปที่5 6 7 9 0 2 3 4 5 6 7 9 0 2 3 4นี่คือแต้มนะครับเดี๋ยวเขาจะใส่ระบบแต้มนะครับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับนี่ก็คือแต้มสูตรที่1นะครับเนาะตัวนี้เนาะ5 6 7 9 0 2 3 4ต่อไปนะครับแต้มสูตรที่2นะครับในแต้มสูตรที่2นี่ก็เป็นสูตรที่เดินดีขึ้นนะครับในสูตรที่2ในแต้มสูตรที่2นะครับ ไปที่แต้มสูตรที่2แต้มสูตรที่2นะครับก็เดินมาเท่ากันกับสูตรที่1นะครับ นี่คือแต้มสูตรที่2นะครับ ในสูตรที่2นะครับ นี่คือแต้มสูตรที่2การเดินของแต้มนะครับในสูตรที่2นี่ก็เดินดีนะครับ ก็จะเข้าบนล่างแบบนี้นี่ก็คือสถิติการเดินของแต้มในสูตรที่2นะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับ แล้วก็เดินมานะครับ ในแต้มสูตรที่2นี้ค่อนข้างที่จะเดินดีขึ้นกันครับสูตรที่1นะครับถ้าจับประกบกันแล้วก็มาแต้มเลยนะมาแต้มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเทียบชนนะครับเทียบชนแต้ม2สูตรนะครับสูตรที่1และสูตรที่2นะครับในงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าบนล่างนะครับในแต้มสูตรที่2นะครับอันนี้เป็นแต้มสูตรที่2นะครับเข้าบนล่างครับ97ไปที่แต้ม6 28ไปที่แต้ม0ในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับเนาะ ได้6 7 8 9 0 1 3 5นี่คือแต้มสูตรที่2นะครับ6 7 8 9 0 1 3 5นะครับนี่ก็คือแต้มนะครับเนาะนะครับแล้ววันที่นี้เราจะเทียบชนนะครับเราจะเทียบชน นะครับตัวใดที่มันคือกันนะครับเนาะกลับไปที่แต้ม5นะครับในตัวที่1เนาะแต้ม5ก็จะมีแต้ม5นะครับชน5เนาะ ชน5นะครับ แล้วก็6นะครับ6แล้วก็7แล้วก็เลข9แล้วก็แต้ม0 2ไม่มีมีแต้ม3นะครับในงวดนี้นะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับแต้มก็จะได้มาแบบนี้เนาะนะครับได้6ตัวเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้แต้ม6ตัวคือกันนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่ก็คือแต้ม เนี่ยสองสูตรชนจะได้6 7 8 0 2 0 4 5 6 7 8 0 4 5ก็มานะครับ ตัวที่ชนมา6ตัวนะครับก็97นี่ก็จะไปที่ แต้ม6นะครับ28ก็ไปที่แต้ม0นะครับในงวดที่ผ่านมาก็จะเข้าแต้มบนล่างแบบนี้นะครับ เข้าแต้มบนล่างแบบนี้ ก็จะคุมบนล่างนะครับคุมบนล่างทั้งสองสูตรนะครับ ในงวดที่ผ่านมาชนกันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้สำหรับในงวดนี้นะครับ ได้ออกมาที่6ตัวเพื่อนนะครับ5 6 7 9 0 3ได้5 6 7 9 0 3ได้6ตัวนะครับนี่ก็คือระบบแต้มถ้าเข้าสิจับแต้มนะครับก็คือแต้มหนึ่งจะมีเลขอยู่10คู่ นะครับ5แต้มก็มี10คู่6แต้มก็มี10คู่7แต้มก็10คู่9แต้มก็10คู่0แต้มก็10คู่3แต้มก็10คู่ก็จะได้เลขทั้งหมด60คู่ ถ้าได้60คู่นะครับเราจะเอาเลขเด่นพระเอกของเรามาจับนะครับ ก็จะได้ออกมาเท่ากันกับที่เขาจับมาก่อนนี่นี่เนาะก็คือระบบหลัก10หลักหน่วยที่ได้เท่ากันนะครับได้เลขคู่เท่ากันนะครับก็จะได้30กว่าคู่ทำซ้ำๆกันนะครับเดี๋ยวเราสิจับคู่เลยนะครับจับคู่เลยนะครับสำหรับแต้มนะครับแต้มนะครับเนาะก็จะมีแต้ม5แต้ม5แล้วก็จะมีแต้ม6แล้วก็แต้ม7แล้วก็แต้ม9 นะครับแล้วก็แต้ม0แล้วก็แต้ม3จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ นะครับจะเป็นแบบนี้เราก็จับแต้มก็จะจับแต้มละ10คู่10คู่10คู่จับแต้มเลยนะจับคู่เลยนะครับ เนาะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นี่คือระบบแต้มนะครับ แต่ก่อนเราก็ใช้ระบบนี้นะครับเนาะก็เดินดีเข้าดีมากเลยนะครับนี่ก็คือเป็นระบบแต้มนะครับ ก็จะมีอยู่6แต้มนะครับ แต้มละ10คู่นะครับต่อไปนะครับเนาะเราจะใช้พระเอกนะครับเนาะพระเอกของเราก็คือตัวนี้นะครับเนาะก็คือสูตรที่6ตัวนี้นะครับเป็นเลขเด่น4ตัวนะครับเด่น4ตัวนี้ก็จะมาแบบนี้นะครับเนาะ ในเลขสูตรนี้เดินดีมากนะครับนานๆจะหลุดทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับเนาะมันก็จะเข้าไปเป็นเลข4ตัวนะครับเนาะ นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ได้5 6 8 0นะครับก็มา8นะครับ2 8มาหลักหน่วยนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับพระเอกของเราประมวลผลออกมาแล้วนะครับเนาะ ได้6 7 9 1 6 7 9 1นะครับ6 7 9 1เนาะนะครับได้ไปที่6นะครับ7 9 1นี่นะครับเนาะถ้าออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะตัวไหนที่มี6 7 9 1ห้องกาสี จับไปที่ตัวนั้นนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเลยนะครับว่าสิได้จักคู่เนาะนะครับ6 7 9 1นะครับ6 7 9 1ไปแถวแรกนะครับเนาะ50ไม่มี5ไม่มี0 1 4มี1นะครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้2 3ไม่มี3 2ก็ไม่มี3ไม่มี2 4 1ก็จะมี1 5 0ไม่มี5ไม่มี0 6 9ก็จะมี6นะครับ มี6มี9 7 8ไม่มีมี7เนาะ8 7ก็มี7 9 6ก็มี9มี6นะครับ ที่แล้วว่าเป็นแบบนี้เนาะนะครับ ต่อไปนะครับ06ก็จะมี6 15ก็จะมี1 24ไม่มี33ไม่มี42ไม่มี51ก็จะมี1 60ก็จะมี6 79ก็จะมี7มี9 88ไม่มี97มี9มี7นะครับ07ก็มี7 16ก็มี1 25ไม่มี34ไม่มี43ไม่มี52ไม่มี61มี6มี1 70มี7 89ก็มี9 98ก็มี9นะครับ09ก็มี9 18ก็มี1 27ก็มี7 36ก็มี6 45ไม่มี54ไม่มี63ก็จะมี6 72ก็จะมี7 81ก็จะมี8 90ก็จะมี9นะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็00ไม่มี19มี1มี9 28ไม่มี37มี7 46ก็มี6 55ไม่มี64มี6 73มี7 82ไม่มี8ไม่มี2 91มี9มี1นะครับแล้วก็แต้ม3นะครับ03ไม่มี12มี1 21ก็มี1 30ไม่มี49มี9 58ไม่มี67มี7มี6 76ก็มี6มี7 85ไม่มี8ไม่มี5 94มี9นี่ครับสีแดงออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วจะได้กี่คู่นะครับเดี๋ยวเรามานับเบิ่งเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38ก็ได้เท่ากันกับหลักสิบหลักหน่วยเนาะนะครับได้เท่ากันนะครับ38คู่นะครับได้38คู่นะครับเนาะในสูตรนี้ในชุดนี้ก็คือเป็นสูตรที่เดินดีทั้งหมดเลยนะครับก็คือเป็นหลักแต้มรวมนี้ มาทุกงวดนะครับเข้าทุกงวดก็คือแต้มรวมนะครับแล้วตัวนี้ก็เดินเข้าทุกงวดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแต้มรวมกับเลขเด่นโฟกัสกันก็จะเข้าคู่เด่นเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะแยก38คู่นี้ออกมานะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือ38คู่นะครับ38คู่นะครับ ในชุดนะครับแบบนี้เราเคยจับมาในปี66นะครับ38คู่ ก็จะได้เท่ากันกับหลักสิบหลักหน่วยเนาะแต่ว่าสูตรนี้นะครับค่อนข้างแน่นอนกว่าเพราะว่าแต้มรวมมันมาทุกงวดเลขเด่นก็มาทุกงวดนะครับใช้เลข2อย่างนี้นะครับประกอบกันก็ โฟกัสไปที่คู่เด่นเลยนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับ จากในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะจากในงวดที่ผ่านมานี้นะครับ ก็จะเป็นแต้ม6กับแต้ม8นะครับ6 7 8 0 4 5เลขออกแต้ม6กับแต้ม0แต้ม6กับแต้ม0นะครับถ้าแต้ม6กับแต้ม0นะครับแต้ม0มันก็จะมี เลขเด่นของเราก็จะมี2นี่8นะครับ82นี่ก็จะเข้าแต้ม0เลยนะครับ82ตัวนี้จะเข้าแต้ม0เลย สถิตินะครับที่เราเทียบนะครับสถิติที่เราเทียบชนนะครับเนาะที่เราเทียบชนนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับเราเทียบชนมาให้เพื่อนๆเบิ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 8งวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่9นี่เราสถิติที่เราเทียบชนให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับ นี่นะครับก็คือสถิตินี่คือแต้มสูตรที่1นี่แต้มสูตรที่2นี่คือตัวที่ชนมานะครับตัวที่ชนนะครับ ชนแล้วก็มานะครับเนาะก็คือมาแต้ม1กับแต้ม8นะครับเราเลขออก44กับ2 29นะครับ29ก็จะ44เข้าแต้ม8 29ก็แต้ม1ก็เป็นแต้มที่ชนมานะครับแล้วเลขออก44กับ29นี้มีเลขเด่นมาไหมนะครับเลขเด่นได้6 7 9 1ก็มาที่เลข9นะครับก็ไปที่คู่29นี่เลยนะครับ นะครับเข้าคู่29นี่เลยเพราะว่า9นี่เข้าแต้ม1ก็คือ29นะครับเข้าแต้ม1ตัวนี้นะครับ นี่ครับการเดินของตัวเลขนะครับก็จะเป็นตัวนี้เข้าแต้ม0นะครับก็เข้าแต้ม0เลขเด่นก็มี0นะครับ0 0ก็เข้าแต้ม0นะครับงวดต่อมานี่ก็ นะครับตัวชนมาก็คือแต้ม7นะครับแต้ม7นี่นะครับแต้ม7ก็จะประกอบไปด้วยนะครับเนาะเลขเด่นของเรานะครับก็มี4นะครับ แต้ม7นะครับเลข4ก็จะเข้าไปที่43นี่เลยนะครับเนาะแต้ม7 4 3นะครับ งวดต่อมานี่ก็ นะครับเข้าไปที่แต้ม5นะ05เข้าแต้ม5นะครับ05เข้าแต้ม5นะครับ ถ้าเข้าแต้ม5นะครับก็คือ05ตัวนี้นะครับเลขเด่นของเรานะครับเข้าไปที่แต้ม5นะ23เนาะ05กับ23คือแต้ม5นะครับ205 32นะครับก็จะเป็นเลขเด่นมี8 9 1 3เลข3ตัวนี้ก็จะเข้าไปที่คู่32นี้ก็คือแต้ม5นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับงวดต่อมานี่คือกันนะครับเนาะก็จะเป็น แต้ม3นะครับ85เข้าแต้ม3นะครับ85เข้าแต้ม3เลขเด่นก็จะมี8นะครับ8นะครับ85ก็จะเข้าแต้ม3เลยนะครับ ก็เป็นแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็79นี้ก็แต้ม6นะครับ79มีไหมนะครับในงวดนี้ก็ ไอ้พระเอกรุดเนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับ7742นะครับก็จะมี7นะครับ77นะครับเลข7นี่ก็จะมี10คู่นะครับ แล้วก็4นะครับเนาะแต้ม4ก็จะเข้าคู่77นะครับแต้ม4นะครับก็เข้าคู่77คู่นี้งวดล่าสุดนี่ก็เหมือนกันนะครับงวดล่าสุดนี่ก็ไปที่97กับ28ก็คือแต้ม0กับแต้ม6เนาะ ครับ งวดล่าสุดนี่แต้ม0กับแต้ม6ก็ชนมาด้วยนะครับชนมานะครับก็คือแต้ม0กับแต้ม6เนาะ แต้ม0กับแต้ม6นะครับ ก็จะแต้ม0กับแต้ม6นะครับ แต้ม6นี่ก็จะมีนะครับ97กับ28ออกไปที่97 28แต้ม0ก็จะมี8นะครับ5680ก็จะเข้าเลข8ตัวนี้ก็จะเข้าแต้ม0เลยนะครับก็คือ28นะครับแบบนี้เนาะนะครับ ในวันนี้เขากับเทียบทวนมานี่ครับนะครับสถิติที่เขาเทียบทวนเนาะนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับชนมา6ตัวคือกันนะครับมา6ตัวแต้มนะครับถ้าแต้มพวกนี้มาแล้วเลขเด่นมา ก็จะโฟกัสไปที่คู่เด่นเลยนะครับเนาะนะครับในงวดนี้นะครับจับออกมาที่38คู่ก่อนนะครับเนาะนี่ครับคู่ชุดเต็ม38คู่นะครับแล้วก็เอาจะคอยเอาเลขเด่นสูตรที่1 2 3 4มานะครับเนาะนะครับ ถ้าเราจับเลขเด่นเลขเด่นถ้าเราจับนะครับในงวดที่ผ่านมาเราจับไปที่3ตัว018ถ้าเราจับ018นะครับก็จะเข้าโฟกัสที่82เลยนะครับเพราะว่ามันมี82อยู่ในแต้ม0นะครับ นี่นะครับเนาะเลข8ตัวนี้ก็จะเข้า2882เพราะว่าเลขแต้มมันจะมีตัวกลับในตัวด้วยนะครับ มันจะมีตัวกลับทุกตัวนะครับนี่นะครับนี่เราจะเอามานะครับ มันจะมี1441 6996 7887 0660 1551 7997 0770 1661 8998 0990 1881 27 72 36 63 19 91 37 73 64 46 12 21 49 94 67 76มันจะมีตัวกลับในตัวทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นแต้มนะครับเนาะนะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้ในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะค่อยเอาสูตรที่1 2 3 4 5 6ของเรามาจับตัวเด่นนะครับอยู่ในนี้เนาะนะครับได้38คู่ในชุดเต็มจัดไปต้องถูกเท่านั้นนะครับในชุดนี้นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ